สวัสดีครับพี่ <laughs> ถ้าเป็นโซน มันจะเป็นโซน A ครับโซนนี้ ถ้าโซน B มันจะอยู่ฝั่งนู้น <laughs> มาเช่าพระกับพี่เขานะครับ ก็ พี่เขาเอาพระมาแบ่งให้นะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นพระหลวงพ่อเพี้ยนหรือว่าหลวงพ่อรวยรุ่นไหนกัน มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่จากเมื่อวาน
ไม่เยอะมีนิดหน่อย
เยอะ นิดหน่อยละ
ครับไม่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวขอกลับไปบ้านแล้วเดี๋ยว
ได้ได้พี่ ได้ครับพี่ อันนี้อะไรอ๋อนี่เป็นย่อยๆย่อยนะ
ถ้าย่อยแต่ ว่าเดี๋ยวไว้กลับบ้านเดี๋ยวค่อยไอ้นั่นอีกทีแล้วกัน
อ๋อนี่เป็นชุด
ดูที่ให้ดู
ก็เป็นพระ
ได้
บูชาเนาะพระบูชารุ่นแรก
ใช่
แล้วก็พ่อปาน อันนี้อะไรครับพี่ อ๋อนี่มันจะยังไม่ค่อยมีราคาใช่
นะครับ นะครับยังไม่เอาไว้
มีอะไรไหมอีกไหม ไม่มีเลย <laughs> โอเค
<laughs> ต้องให้กลับบ้าน
เดี๋ยวไปเปิดดูนะครับว่าเป็นพระรุ่นอะไรเดี๋ยวจ่ายตังค์พี่เขาก่อน โอเคครับเมื่อกี้ก็จบไปอย่างรวดเร็วนะครับได้พระอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับก็จะเป็นพระบูชารุ่นแรกนะครับ5นิ้วนะครับด้านหลังก็เขียนว่ารุ่น1อันนี้ปี2539นะครับใต้ฐานจะมีเหรียญแจกทานด้วยนะครับอันนี้ฝังแบบ ลึกเลยนะครับก็ปูนบังไปนิดนึงนะครับองค์นี้ แล้วก็จะมี หลวงพ่อปานนะครับเป็น3นิ้วนะครับ อันนี้ปี2542อีก1องค์นะครับพี่เขาก็ส่งรูปภาพมาทางไลน์นะครับแล้วก็นำมาแบ่งปันให้ผมก็เช่ากันอย่างรวดเร็วไม่ถึง5นาทีนะครับเมื่อกี้ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่มีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหรือว่าหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันให้ผมก็สามารถส่งภาพนะครับพร้อมราคามาได้ที่ ID Line นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะไปเช่าพระที่ไหนอย่าลืมกดติดตามนะครับที่ช่อง TikTok นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม